สวัสดีพี่น้องแรงงานทุกท่านค่ะ ไหนวันแรงงานที่ผ่านมาไปไหนกันมาบ้างคะ ส่วนกระทรวงแรงงานขอเก็บตกกิจกรรมวันแรงงานประจำปี 2568 ที่ผ่านมากันสักหน่อยนะคะ โดยเริ่มเอาฤกษ์เอาชัยด้วยพิธีสงฆ์กันก่อนค่ะ ท่านพิพัฒน์รัชกิจประการ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธีนะคะ จากนั้นก็จะเป็นการเคลื่อนริ้วขบวนตามประเพณีที่ต้องมีทุกปี มีทั้งริ้วขบวนผู้บริหาร เจ้าหน้าที่ ผู้ใช้แรงงาน ไปยังลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร เดินมาถึงเหนื่อยๆก็แวะเติมพลังกันกับ M150 กันหน่อยนะคะ แล้วไปต่อกันเลยที่โซนหน้าเวที มีการแสดงดนตรีสุดมัน ดูจากผู้ชมด้านหน้าก็พอจะรู้แล้วนะคะว่าสนุกขนาดไหน และก็ยังมีการแสดงชุดเทิดพระเกียรติอันสวยงามด้วย หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ช่วงพิธีเปิดค่ะ มีไฮไลท์สำคัญทุกปีเลยก็คือ การแถลงข้อเรียกร้องวันแรงงาน ซึ่งปีนี้มี 9 ข้อนะคะ และปิดท้ายด้วยการถ่ายภาพหมู่รวมกันค่ะ มาดูโซนกิจกรรมในเต็นท์กันบ้างดีกว่านะคะ คิวยาวมาก ของสำนักงานปลัดเป็นเกมหมุนวงล้อแจกของรางวัลค่ะ กรมอื่นๆก็มีของแจกเพียบเช่นกันนะคะ และมีบริการตรวจสุขภาพฉีดวัคซีนมาให้ถึงที่เลย แถมรางวัลใหญ่บนเวทีอีกมากมาย ใครที่พลาดงานปีนี้ไปเนี่ย เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ปีหน้าได้นะคะ พี่น้องแรงงานทุกท่าน